ไม่ง้อไฟฟ้า
ค่าไฟศูนย์บาท
ใช้แสงอาทิตย์ร้อยเปอร์เซ็นต์
สั่งง่ายมาเร็วมาก ติดตั้งง่ายราคาไม่แพงจัดส่งฟรี เปลี่ยนสินค้าใหม่ถ้ามีปัญหาภายใน เจ็ด วัน แถมรับประกันอีก หนึ่ง ปี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ยี่สิบสาม Mania วันนี้เราทั้งสองคนนะมีตัวกันเป็นเอก็มีกับทุกคนเช่นเคยค่ะ ฤดูกาลเนี่ยก็ใกล้จะเปิดเข้ามาทุกทีแล้วนะคะ มีเพื่อนๆถามไถ่เข้ามาเยอะเลยค่ะสำหรับการไปดูบาสเกตบอลสดๆ ที่ประเทศอเมริกาในทริป Super West Trip ค่ะ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมถึงวันที่ สาม พฤศจิกายน ตูขออนุญาตเน้นย้ำให้เพื่อนๆเนี่ยรับฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ ฤดูกาลเนี่ยเปิดวันที่ สิบเก้า ตุลาคมเช้าตามเวลาของบ้านเรา พวกเราเนี่ยก็จะเดินทางวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนะคะ ตอนนี้ยังมีเวลาค่ะคิววีซ่าก็ยังมีอยู่มากเลยนะคะหากใครสนใจเนี่ยติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ
ขอเริ่มกันที่ข่าวใหญ่ก่อนเลยนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆตื่นเช้าขึ้นมา เชื่อเหลือเกินว่าพอเช็คข่าวจากโทรศัพท์ปุ๊บเนี่ยหายง่วงทันทีเลย นั่นคือยูทาห์แจ๊สได้เทรดโดโนแวนมิเชลไปอยู่กับคลิฟแลนด์คาวาเลียสนะครับ เพื่อนๆฟังไม่ผิดนะครับคลิฟแลนด์คาวาเลียสไม่ใช่นิวยอร์กนิกส์ไม่ใช่ไมอามี่ฮีททางคลิฟแลนด์คาวาเลียสนะครับได้ sign and trade คอลินเซ็กสตันมูลค่า สี่ ปี เจ็ดสิบสอง ล้านเหรียญการันตีเต็มทุกอย่างนะครับแล้วก็ส่งลาวลี่มัคคเนนรวมไปถึงโอชายอาบาจีครับ rookie draft อันดับที่ สิบสี่ shooting guard ระดับแชมป์ เอ็น ซี ดับเบิลยู เอ ไปให้กับยูทาห์แจ๊สเท่านั้นยังไม่พอนะครับทางคลิฟแลนด์คาวาเลียสยังส่งสิทธิ์ draft รอบแรกปี สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบเจ็ด สองพันยี่สิบเก้า แล้วก็สิทธิ์การสลับการ draft ปี สองพันยี่สิบหก สองพันยี่สิบแปด ไปให้กับทางยูทาห์แจ๊สด้วย การเทรดครั้งนี้เนี่ยนะครับทำให้คลิฟแลนด์คาวาเลียสมีลุ้นเพลย์ออฟทันที จากทีมที่อยู่ในระดับพื้นที่เพลย์อินลุ้นเบียดเข้าสู่เพลย์ออฟบัดนี้พวกเขากลายเป็นทีมในระดับ top หก ของฝั่งตะวันออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในขณะที่นิวยอร์กนิกส์ก็ปวดใจกันต่อไปครับสุดท้ายไม่ได้โดโนแวนมิเชลนักกีฬาที่จะเข้ามาเป็นหน้าเป็นตาให้กับแฟรนไชส์ของทีมพวกเขาเองเนี่ยนะครับเดี๋ยวพวกเราสองคนจะทำเกรดการเทรดนะครับแล้วก็รายละเอียดต่างๆให้เพื่อนๆฟังอีกครั้งหนึ่งในวันพรุ่งนี้ เราไปต่อที่ข่าวของสเตฟเฟนเคอรีกันหน่อยนะครับต้องขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตใหม่ด้วย หลังจากที่ตัวของเขาได้เข้าพิธีการจบการศึกษานะครับระดับปริญญาตรีสาขาสังคมวิทยาเนี่ยแหละครับเราเห็นความมุ่งมั่นในสนามนะครับต่อสู้ไปจนถึงการคว้าแชมป์คว้า Finals เอ็ม วี พี บัดนี้เขาเอาความทุ่มเทต่างๆนะครับทุ่มเทในการเรียน และก็สามารถรักษาคำสัญญาที่เคยให้กับแม่ของเขาเอาไว้เมื่อ สิบสาม ปีก่อนเป็นที่เรียบร้อย ตัวของสเตฟเฟนเคอรีได้พูดในสนามเบลอารีนานะครับสนามที่เขาใช้ทำการแข่งขันในระดับมหาวิทยาลัยมาโดยตลอด ต่อหน้าคนที่เข้ามาร่วมพิธีการของเขานะครับกว่า ห้าพัน คน เขาบอกเลยว่าการตัดสินใจที่ดีที่สุดในชีวิตของตัวเขานั่นคือการเข้ามาเรียนที่นี่ เขาได้อยู่กับสังคมดีๆนะครับเจอเพื่อนที่ดี และก็ได้หัวหน้าโค้ชที่ดีในระดับมหาวิทยาลัยก็เลยทำให้ตัวของเขาเนี่ยสามารถประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้ เท่านั้นยังไม่พอนะครับตัวของสเตฟเฟนเคอรียังได้รับเกียรติสูงสุดได้เข้าหอเกียรติยศคลาสปี สองพันยี่สิบสอง ของมหาวิทยาลัยเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ได้รับการ retire หมายเลข สามสิบ นะครับหลังจากนี้ทีมบาสของมหาวิทยาลัยเดวิสันเนี่ยจะไม่มีใครสามารถใส่หมายเลข สามสิบ ได้อีกแล้ว จริงๆแล้วทางมหาวิทยาลัยเนี่ยเขามีกฎนะครับว่านักศึกษาเนี่ยจะต้องจบการศึกษาก่อนไม่อย่างนั้นจะไม่มีสิทธิ์ retire หมายเลขใดๆทั้งสิ้น ตัวของสเตฟเฟนเคอรีเนี่ยเขาก็ตั้งใจเรียนนะครับเรียนผ่านออนไลน์เนี่ยแหละในช่วงโควิด และสุดท้ายเขาก็จบการศึกษา ก่อนหน้านี้เนี่ยจะต้องมารับปริญญานะครับพร้อมๆกับเพื่อนๆที่ร่วมจบการศึกษาเดียวกันเนี่ยในช่วงเดือนพฤษภาคม แต่ตัวของเขาต้องต่อสู้ในการแข่งขันเพลย์ออฟทะลุไปจนถึง เอ็น บี เอ Finals ไม่มีเวลาเลยครับที่จะมารับปริญญา ทางมหาวิทยาลัยบอกไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเขาจัดให้ และบัดนี้ตัวของสเตฟเฟนเคอรีเนี่ยก็มาเข้าพิธีการจบปริญญาคนเดียวเลยนะครับในสนามเบลอารีนาระหว่างที่เดินมาเนี่ยก็มีคนที่อยู่ในรายล้อมอยู่มหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับก็ชูป้ายยินดีกับตัวของสเตฟเฟนเคอรีประธานนักเรียนก็ขึ้นมากล่าวชื่นชมนะครับว่าตัวของสเตฟเฟนเคอรีจริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่มีความจำเป็นเลยที่จะต้องมาจบการศึกษา เขาสามารถใช้ชีวิตได้อย่างสบายๆเลย แต่ตัวของสเตฟเฟนเคอรีเนี่ยเขาก็แสดงให้พวกเรารวมไปถึงหลายต่อหลายคนได้เห็นเลยนะครับว่าความทุ่มเทความมุ่งมั่นต่างๆ ที่เขาเล่นอยู่ใน เอ็น บี เอ จัดการกับอีก ยี่สิบเก้า ทีมเนี่ยเขาก็เอามาทุ่มเทในการเรียนครับและสุดท้ายเนี่ยเขาก็สามารถจบการศึกษาได้ หลังจากที่ได้มีการพูดบนเวทีเสร็จสิ้นเนี่ยนะครับทางครอบครัวภรรยาลูกๆของสเตฟเฟนเคอรีก็ขึ้นมาบนเวที และทุกคนเนี่ยก็มีการผลักแท่นร่วมกันนะครับเปิดป้ายแบนเนอร์เสื้อของตัวเขาเนี่ยแหละครับบนขื่อหลังคา สิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นเกียรติที่สูงส่งมากๆเลยนะครับย้อนกลับไปในสมัยที่ตัวของสเตฟเฟนเคอรีอยู่ในระดับมหาวิทยาลัยนะครับปี สองพันหก ถึง สองพันเก้า เขาถือว่าเป็นนักกีฬาที่มีการยิง สาม คะแนนลงมากที่สุด มีการยิงลูกโทษดีที่สุด มีเปอร์เซ็นต์การยิง field goal ดีที่สุด มีการขโมยมากที่สุดของมหาวิทยาลัยแห่งนี้ จึงไม่แปลกใจเลยครับว่าทำไมเขาถึงได้รับเกียรติสูงส่งขนาดนี้ ปีนี้เนี่ยถือว่าเป็นปีทองของสเตฟเฟนเคอรีมากๆเลยนะครับ นอกจากจะคว้า All Star เอ็ม วี พี คว้า Conference Finals เอ็ม วี พี คว้าแชมป์ เอ็น บี เอ คว้า Finals เอ็ม วี พี และยังมาจบปริญญาอีกนะครับ แล้วก็คว้ารางวัลต่างๆ มากมาย เชื่อเหลือเกินว่าวันไหนที่เขาประกาศ retire เนี่ยนะครับ และพอมีสิทธิ์รับเข้าสู่ Hall of Fame ยังไงสเตฟเฟนเคอรีเนี่ยก็คือ First Ballot Hall of Fame แน่นอนเลยครับ ขอแสดงความยินดีกับสเตฟเฟนเคอรีอีกครั้งหนึ่งนะครับ
พวกเราแฟนบาสโชคดีนะคะ ที่ได้มีโอกาสชมพลังผลงานมหัศจรรย์ของนักกีฬาแบบนี้ค่ะ พอพูดถึงสเตฟเฟน เคอรีเราไปต่อกันที่ Boston Celtics Grant Williams พลังอนาคตของทีมนะคะ เขาเติบโตใน North Carolina นะคะ ถึงแม้ว่า Boston Celtics กับ Golden State Warriors จะเป็นคู่แข่งกันก็ตามค่ะ แต่ Grant Williams เขาบอกเลยนะคะว่า Stephen Curry เนี่ยคือหนึ่งในขวัญใจของเขาตั้งแต่เด็กๆ ตัวของ Grant Williams เองเนี่ยก็ได้ออกมาแสดงความยินดี พร้อมกับบอกว่าที่เขาใส่เสื้อแข่งเบอร์ สามสิบ ในสมัยมัธยมเนี่ยก็เป็นเพราะพี่เนี่ยแหละและที่เขาไม่ได้ใส่แหวนเนี่ยก็เป็นเพราะพี่อีกเช่นกันผมขอแสดงความยินดีด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักน่ารักอีกโมเมนต์หนึ่งเลยนะคะ ข่าวของ Boston Celtics ยังไม่หมดแค่นั้นค่ะ มีข่าวแว่วๆมาว่าพวกเขาเนี่ยอยากได้ตัวคาเมโลแอนโทนีมาร่วมทีม โดยเฉพาะเมื่อดานิโลแกลินารีบาดเจ็บแบบนี้ ตอนนี้เมโลเนี่ยมีหลายทีมเลยนะคะ ที่อยากได้ตัวไปเสริม ไม่ว่าจะเป็นนิวยอร์กนิกส์ค่ะ แอล เอ Lakers หรือตอนนี้เนี่ยมีรายชื่อ Boston Celtics เพิ่มเข้ามาอีกแล้วนะคะ เรามารอติดตามชมกันค่ะว่าในฤดูกาลที่จะถึงนี้คาเมโลแอนโทนีเนี่ยจะไปอยู่กับทีมไหนค่ะ
เราไปต่อที่การเปิดตัวเสื้อแข่ง Classic Edition ของ Miami Heat และก็ Houston Rockets กันสักหน่อยนะครับ ขอเริ่มกันที่ Miami Heat กันก่อนเลย พวกเขาเอาชุดตั้งแต่ที่ทีมก่อตั้งขึ้นมา และก็ใส่ตั้งแต่ในฤดูกาลแรกเลยนะครับ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด แปดสิบเก้า กลับมาใส่อีกครั้งหนึ่ง ครั้งสุดท้ายที่พวกเขาเคยใส่ชุดนี้นั่นคือธีม Classic Throwback นะครับในฤดูกาลปี สองพันสิบ สิบห้า สองพันสิบหก และในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยนะครับที่ทางทีมตัดสินใจเอาชุดนี้กลับมาใส่อีกครั้งหนึ่งถือว่าเป็นการฉลองครบรอบ สามสิบห้า ฤดูกาลนะครับของ Miami Heat กับ เอ็น บี เอ ทางทีมได้ประกาศแล้วนะครับว่าจะใส่ชุดนี้เนี่ยทั้งหมด ยี่สิบ เกมในฤดูกาลที่จะถึงนี้ ส่วนจะเป็นเกมไหนเนี่ยเดี๋ยวเราต้องมาติดตามชมกันอีกทีหนึ่งสิ่งที่ชื่นชอบในการเปิดตัวชุด Classic Edition ชุดนี้ของ Miami Heat เนี่ยนะครับนี่คือคลิปวิดีโอเนี่ยแหละครับพวกเขาเปิดด้วยทีวีนะครับที่มีช่องใส่ม้วนวิดีโอเนี่ยนะครับแล้วก็มีโลโก้ของ Miami Heat ตั้งแต่ที่ก่อตั้งขึ้นมา ย้อนกลับไปเนี่ยนะครับที่บ้านของแอดมินเนี่ยก็มีทีวีรุ่นนี้ด้วยเชื่อเหลือเกินว่าน้องๆหลายต่อหลายคนเนี่ยไม่มีทางทันแน่นอนด้านล่างเนี่ยมีช่องใส่ม้วนเทปวิดีโอนะครับสะดวกสบายมากๆเลย แต่พอใช้ไปใช้มาครับโอ้โหทีวีรุ่นนี้กินเทปเล่นไม่ได้เลยต้องเอาไปซ่อมนะครับจำได้สนิทใจมากๆเลย ปัจจุบันตอนนี้เนี่ยม้วนวิดีโอกองที่บ้านที่กรุงเทพเนี่ยเป็นร้อยๆม้วนเลยนะครับน้องๆในปัจจุบันนี่โชคดีมากๆเลยอยากจะดูเกมไหนอยากจะย้อนกลับไปดูปีไหนก็แล้วแต่หาบน YouTube หาบนโลกออนไลน์สบายๆเลยนะครับเราไปต่อที่ Classic Edition ของ Houston Rockets กันครับพวกเขาตัดสินใจย้อนยุคกลับไปตั้งแต่สมัยที่ทีมเนี่ยก่อตั้งขึ้นมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด เลยนะครับที่อยู่ที่ซานดิเอโกตอนนั้นเนี่ยชุดทีมนะครับมาในธีมสีขาวสีเขียวแล้วก็สีเหลืองทองแว็บแรกเชื่อเหลือเกินว่าแฟนๆบาสยุค เก้าสิบ เนี่ยคิดว่าทีมทีมนี้คือ Seattle Supersonics แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับพวกเขาคล้ายกันมากๆเลย และก็เชื่อเหลือเกินว่าแฟนๆ Houston Rockets ในปัจจุบันตอนนี้เนี่ยนะครับพอเห็นสีของชุดนี้ปุ๊บเนี่ยตกใจเฮ้ยนี่ทีมของเราหรือเปล่าเพราะ Houston Rockets ในปัจจุบันตอนนี้เนี่ยนะครับสีหลักๆของพวกเขาคือสีขาวแล้วก็สีแดง แต่นี่แหละครับคือจุดกำเนิดของ Houston Rockets ย้อนกลับไปตอนที่อยู่ซานดิเอโกนะครับถามว่าทำไมต้องเป็น Rockets นะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเมืองซานดิเอโกในสมัยนั้นเนี่ยถือว่าเป็นศูนย์กลางเป็นเมืองเกี่ยวกับอุตสาหกรรมเครื่องบินและก็อวกาศเลยนะครับและพอมีการซื้อขายทีมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ก็มีการย้ายเมืองนะครับมาอยู่ที่ฮิวสตันแต่พวกเขาตัดสินใจที่จะใช้ชื่อเดิมครับเพราะว่าที่ฮิวสตันนะครับเป็นที่ตั้งของ Space Center ที่มี NASA หรือว่าองค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติของอเมริกาเนี่ยนะครับคอยดูแล จึงไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนชื่อนะครับเพราะว่า Rockets เนี่ยก็ลงตัวกับ NASA มากๆเลย และมากไปกว่านั้นเนี่ยนะครับทาง Houston Rockets โดยเจ้าของทีมอย่าง Tilman Fertitta เขาได้บอกเลยนะครับว่าจะใส่ชุดชุดนี้เนี่ยในค่ำคืนวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนะครับในวันที่ทีมรับการมาเยือนของ Indiana Pacers พร้อมกับจะทำการ retire หมายเลข สี่สิบสี่ นะครับให้กับ Elvin Hayes Elvin Hayes เนี่ยคืออดีต draft อันดับหนึ่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ถือว่าเป็น draft อันดับหนึ่งคนแรกในประวัติศาสตร์ของ Houston Rockets เลยนะครับในสมัยนั้นยังเป็น San Diego Rockets ด้วยซ้ำไป ในประวัติศาสตร์ของ Houston Rockets นะครับตั้งแต่ที่ก่อตั้งขึ้นมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด พวกเขามีสิทธิ์ draft อันดับหนึ่งเพียงแค่ ห้า ครั้งเท่านั้นเองนะครับหนึ่งในนั้นก็มี Elvin Hayes ครั้งสุดท้ายคือเหยาหมิงนะครับในปี สองพันสอง นั่นคือ draft อันดับหนึ่งที่พวกเขาเลือกขึ้นมาคนสุดท้ายแล้วก็ยังไม่มีโอกาสได้รับสิทธิ์ draft อันดับหนึ่งอีกเลย ตัวของเอลวินเฮสจะเป็นนักกีฬาคนที่ เจ็ด นะครับที่ได้รับการ retire หมายเลขขึ้นไปอยู่บนขื่อหลังคา อีก หก คนก่อนหน้านี้มีใครกันบ้าง ก็มีอย่างรูดี้ทอมจานโนวิชนะครับคนนี้ถือว่าเป็นอดีตนักกีฬาแล้วก็เป็นอดีตโค้ชชื่อดังด้วย แล้วก็มีอย่างเคลวินเมอร์ฟี่มีโมเสสมาโลนนะครับมีคลายเด็กซ์เลอร์มีฮักคีมราจิบอนแล้วก็มีเหยาหมิงครับค่ำคืนวันที่ สิบเก้า นะครับนอกจากจะเป็นการเปิดตัวชุด Classic Edition แล้ว ยังเป็นการ retire หมายเลข สี่สิบสี่ นะครับให้กับเอลวินเฮสเรียกว่าจะเป็นค่ำคืน Classic Edition ที่ลงตัวและก็ยิ่งใหญ่มากๆเลยของ Houston Rockets มารอติดตามชมไปพร้อมๆกันนะครับ
เราไปต่อกันที่การประกาศโควิดโปรโตคอลของ เอ็น บี เอ ในฤดูกาลที่จะถึงนี้กันซะหน่อยค่ะ ในฤดูกาลที่จะถึงนี้สำหรับนักกีฬาและเจ้าหน้าที่ที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีน พวกเขาต้องส่งผลตรวจอาทิตย์ละครั้งนะคะ และสำหรับนักกีฬาและก็เจ้าหน้าที่ที่ฉีดวัคซีนเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ตรวจก็ต่อเมื่อมีอาการเท่านั้นค่ะ และก็ไม่มีข้อบังคับในการสวมใส่หน้ากากแล้วนะคะ แต่ก็แนะนำให้ใส่ในพื้นที่ที่บ้านเขาประกาศว่าเป็นพื้นที่เสี่ยงค่ะ นักกีฬาหรือว่าเจ้าหน้าที่ที่มีผลตรวจเป็นบวกเนี่ยต้องกักตัวทันที พร้อมกับรายงานให้ลีกทราบ ทั้งหมดทั้งปวงนี้นะคะ ผ่านการประชุมร่วมกันของทางลีก แล้วก็สมาพันธ์ผู้เล่นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็เรียกว่าเริ่มเข้าสู่สภาวะปกติมากขึ้นทุกทีนะคะ ต้องยอมรับจริงๆค่ะว่าทาง เอ็น บี เอ เนี่ยรับมือกับเรื่องโควิดได้ดีตั้งแต่แรกแล้วก็ได้ดีมาโดยตลอดเลยนะคะ สามารถเป็นแบบอย่างให้กับวงการกีฬาได้เลยนะคะ
ปิดท้ายกันที่ Denver Nuggets กันสักหน่อยนะครับ อดีตนักกีฬาชื่อดังของทีมอย่างอังเดรมิลเลอร์ที่มีประสบการณ์ใน เอ็น บี เอ ทั้งหมด สิบเจ็ด ฤดูกาลนะครับ เคยอยู่กับ Denver Nuggets หก ฤดูกาล ได้ตกลงสัญญามาเป็นหัวหน้าโค้ชให้กับ Grand Rapids Gold นะครับ ทีมใน G League ของ Denver Nuggets เนี่ยแหละ เขาจะเข้ามาทำหน้าที่แทนเจสันเทอร์รี่นะครับที่ตัดสินใจไปเป็นผู้ช่วยโค้ชให้กับวิลฮาร์ดี้ที่ยูทาห์แจ๊สตัวของอังเดรมิลเลอร์เนี่ยนะครับถือว่าเป็นนักกีฬาอันดับที่ สิบสอง ในประวัติศาสตร์ที่สามารถทำแอสซิสต์ได้มากที่สุดตลอดกาลนะครับของ เอ็น บี เอ เขายังถือว่าเป็นนักกีฬาเพียงคนเดียวในประวัติศาสตร์ของลีกนะครับที่สามารถทำแต้มแตะระดับ หนึ่งหมื่นหกพัน แต้มได้ แล้วก็แตะระดับอย่างน้อย แปดพัน แอสซิสต์กับ หนึ่งพันห้าร้อย steal โดยที่ไม่สามารถติด All Star ได้เลยแม้แต่ครั้งเดียวครับ ตัวของเขานี่มีประสบการณ์นะครับเป็นหัวหน้าโค้ชในระดับโรงเรียนมัธยม บัดนี้ก็ค่อยๆ ขยับตัวเองสะสมประสบการณ์ไปเรื่อยๆครับมาเป็นหัวหน้าโค้ชใน G League ต่อไปก็อาจจะขยับมาเป็นผู้ช่วยโค้ชใน เอ็น บี เอ นะครับคล้ายๆกับเจสันเทลลี่และท้ายที่สุดถ้าเกิดเขามีความสามารถจริงๆเนี่ยก็น่าจะมีโอกาสเป็นหัวหน้าโค้ชใน เอ็น บี เอ ต่อไปเนี่ยแหละครับเรามาติดตามชมกันว่าเส้นทางของอังเดรมิลเลอร์จะไปสิ้นสุดที่ตรงไหนมาลุ้นไปด้วยกันนะครับ
และนี่ก็คือข่าวคราวความเคลื่อนไหวในขณะนี้ ไม่อยากพลาดข่าวสาร เอ็น บี เอ อย่าลืม subscribe นะคะ ที่โลโก้ ยี่สิบสาม Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ เอ็น บี เอ คือ จี ดี ของพวกเรา ยี่สิบสาม Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ